ใครทำลูกโป่งแตกจ่าย20
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมคริสต์มาสของสาขา DC
正義と言います。マサと呼んでください。よろしくお願いします。
サシって呼んでください。
เดี๋ยวอย่างเดียว
อ่ะพี่ออมสินลองเฉลยดิว่าเกมอะไร
เกมของเราวันนี้นะครับก็คือเกมเปิดป้ายทายหนังนั่นเอง
อ่า
ทายหนังทายการ์ตูนกันอีกครั้ง
ใช่ใช่กลุ่มแล้วใครกลุ่มไหนตอบได้แล้วก็เอาเลย
โอน้อยออก อ้าวกลุ่มนี้ได้ตอบ
เอามา
หนึ่งสองสาม แปลว่ารู้แล้วว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร อ่ะขอคำตอบหน่อยเรื่องนี้คือเรื่อง
เดี๋ยวแฟดครับ
The Flash สองสาม โอเค รอนับรอสัญญาณ โอเคทั้งสี่กลุ่มพร้อมหนึ่งสอง พี่แกมได้ตอบ รู้เองด้วย
รู้เองเลย
มั่นใจ
100%
ตอบได้แน่นอน
ได้มั้งได้ดิได้แน่นอน
โอเคคำตอบของพี่แกมคือเรื่อง
Squid Game ครับ
เฮ้ย
Squid Game
อ่า
ทำไม ถึงคิดว่า Squid Game Squid Game ถูกต้องนะครับผม
ก็ขอเชิญชานตรงกลางเลยค่ะชานตรงกลางเลยค่ะ
เขินมากโอเคสวัสดีทุกคนนะครับปีใหม่นี้ก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็อยู่กันนานๆรักกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
มาค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงจับฉลากกันแล้วนะคะ
คนที่ได้ของอาจารย์จะจับให้ครั้งหนึ่งนะ นี่
ของดีฮานปี2
ยกไม่ขึ้น ยกขึ้นครับ กระโดด อ่ะ ขอโทษนะ กล้องพี่ปานะครับ
ก็พี่นะ เอ๊
กล้องพี่ปากล้องพี่ปา พี่นิว ได้ของ
ใคร
เดี๋ยวตัวกล้องนะ ในนี้มีหมูเด้งหนึ่งตัว พี่ฟาดินสุดหล่อ น่ารัก เกมต่อไปเนี่ยจะเป็นเกม ทายเพลงครับผม 2 3พี่ซิน เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
Hot to Hot
Hot to Hot ของ สีอีฟ ดูไม่มีอะไรถูกเลยเนาะเมื่อกี้ Hot to Hot ถูกต้องครับผมเท่ากับตอนนี้พี่ซิน2 คะแนนแล้วและ เพลงเราหมดแล้วครับพี่ซินได้รางวัลไป พี่ปานะครับ ก็พี่ปานะครับ ก็พี่ปานะครับ มี เดี๋ยว คนเนี้ย ของอาจารย์แบงค์ครับ
คนละเขาข้างเดียวด้วย
ของอาจารย์นะ สองว่าบาทหนึ่งซอง
อุ้ย เป็นเขาวะเนี่ย พี่เจ
พี่ปานะครับ กล้องพี่ปานะครับกล้องพี่ปา กล้องพี่ปานะครับ กล้องพี่ปานะครับ กล้องพี่ดิวนะครับ โอเคก็ครบแล้วครบถ้วนแล้วนะครับผมตอนนี้ ทุกคนได้ของขวัญครบแล้วนะ
ก็รู้สึกดีใจที่เพื่อนที่ได้ไปชอบค่ะ
วันนี้ก็สนุกมากครับ ก็เห็นหน้าพี่ๆเกือบครบทุกคนเลยก็ดีใจมากครับที่เจอพี่ๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็ friendly มากครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ วันนี้สนุกมากครับ
ก็จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคน มีแบบว่าอะไรที่อยากทำอยากเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอะไรที่แบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ขอให้ทุกคนสำเร็จใน ความคิดที่จะทำครับ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้อวยพรให้น้องๆทุกคนก็มีความสุขเนาะ แล้วก็ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะทำอะไรก็ อย่าได้มีอุปสรรค แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้มีความสุขนะกับสิ่งที่ตั้งใจไว้นะตลอดปี 2568 นะครับนะแล้วก็ปรบมือให้พี่ๆปี 2 หน่อยนะที่ช่วยกันจัดงานในวันนี้นะ
タイはどうですか？
そうですね、タイは、自分、ここは3回目なんですけど、タイの文化とか食べ物とか人の優しさとか全部好きで、また来たいと思います。